โคตรคลาสสิกเลยทุกคนดู โอ้ทุกคนดู
ثلاثة عايزه؟
هو تبع القناة يعني؟
أيوه
ماشي.
ماشي.
ดูทางเข้าห้องทุกคน รู้ชะตากรรมแล้ว คืนนี้เรานอนได้สบายแน่ คือลำพังหนุ่มสาวชายหญิงมาสองคนอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้คือเขาเคร่งเรื่องนี้ฮะทุกคน
คือผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมลืมไอแพดไว้
เกิดจากความรักความศรัทธามาประสานกัน เกิดเป็นความฝัน บนเส้น
لو في أي حاجة أنا أتصل معك ماشي؟
شكرا เรียบร้อยฮะทุกคนเราแยกทางกับเขาแล้วนะเราเหมาเข้ามาหนึ่งวันวันนี้ ให้มาช่วยขับรถให้เรา เดี๋ยวเราจะมาเข้าที่พักโฮสเทลนะ
โฮสเทลนี่ไม่ว่าอะไร
โฮสเทลก็คล้ายๆ hotel ที่เป็นโรงแรมนั่นแหละเป็นที่พักแต่ว่าจะเป็นแบบว่ารวม มันอาจจะถูกกว่า โอ
ดูนะครับ
้ โคตรคลาสสิกเลยทุกคนดู
استنى.
ชั้นห้าเขาบอก
أوكي.
โอ้ทุกคนดู
ثلاثة عايزه؟
إيه إيه انت لسه كنت مصري؟
أيوه.
طب لابس كده ليه؟
لابس زيهم.
ليه يعني؟
<laughs> القناة.
بيفرقوا الفانيلات ولا إيه؟
لا لا القناة بتاعها.
إيه؟
القناة على صفحة.
القناة؟ إيه ده؟
ห้าห้าหรือหกอ่ะ
ครับผม
هو تبع القناة يعني؟
أيوه
ماشي.
ماشي.
آه بص بقى في لنا الثلاث أبواب.
อ่าโอเค
تمام.
ชั้นหกใช่ไหม
สนุกتمام
เขาตกใจเลยพอยูซุฟพูดเมื่อกี้เขาถามเลยมึงมึงมึงอียิปต์เหรอ
เออ ใช่
โอ้โหสุดยอดจริงคนนี้
นี่ครับ
คลิปนี้เนี่ยเราจะมารีวิวโรงแรมโฮสเทลนะ
ในใจใจกลางเมือง
เกตไคโรเลยนะ
ไคโรเลย
ในราคากี่บาทไป
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาทครับคนครับผม
เจ็ดร้อยบาทสามคนตกคนละสองร้อยกว่าบาทเอง โอ้
นี่ครับ
โอ้นี่
พูดไปอีกเหรอ
ขึ้นไปอีก โอ้เป็นดาดฟ้าเลย เป็นดาดฟ้าเลยนะ
เออ
พี่เขากำลังไปคุยคือเรามีการจองอยู่แล้วเราแค่เออจองแล้วเราแค่มาเอากุญแจอะไรเงี้ย
จองแล้วเหรอ
คนที่ ที่เห็นเห็นข้างหลังเนี่ยก็น่าจะเป็นลูกค้าของเขาหมดเลยนะ สามคนเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าบาทก็ตกคนละสองร้อยกว่าบาทเองจริงๆอ่ะผมเป็นคนจ่ายหมดนะแต่ว่าผมคำนวณให้เพื่อให้เพื่อนๆได้ได้รู้ว่าเออมันจะตกแค่คนละสองร้อยกว่าบาทเองคือถูกอ่ะต่อคืนนะ คือถูกอ่ะราคานี้ แต่ห้องเป็นยังไงไม่รู้อ่ะเดี๋ยวรอดูผมว่าน่าจะเป็นตรงเนี้ยเห็นปะ
อยากเล่นกีตาร์ อยู่ในกีตาร์ได้
ดู ดูจากประตูเนี่ยทุกคนน่าจะเป็นห้องที่แบบว่าไม่ได้ สวยอะไรมากแต่ก็น่าจะพอดีราคาแหละเออเราแค่ได้นอนก็โอเคละ การที่เรามีเพื่อนนำทางให้เนี่ยมันก็ดีนะนอกจากว่าเราจะได้เที่ยวกันแบบไม่ไม่โดนโกงราคาจะได้เที่ยวกันแบบมีระบบอะทุกคนเราจะมีเขาช่วยแบบจัดการอะไรอย่างนี้ให้ทุกคน ก็สะดวกต่อนักท่องเที่ยวนะขอบคุณมากๆเลยแบร์เขาที่ พาเราเที่ยวแล้วก็นั่นแหละผมอยากก็อยากจะฝากว่าเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวอียิปต์เนี่ยติดต่อเขาได้นะแบร์คาลิดเนี่ยเพจวีโกเราไปกันนะฮะ เขาเป็นนักศึกษาไทยเรียนอยู่ที่นี่ไงอียิปต์อ่ะใครจะมาเที่ยวก็มาได้ เขาพาไปด้วยคนนะ โอ้โหกำลังก่อสร้างด้วยทุกคนดูทางเข้าห้องทุกคน โอ้โห รู้ชะตากรรมแล้ว นี่คืนนี้เรานอนได้สบายแน่
นารุโตะ
เขาบอกไง
เอ่อ apa awak ni nak nak klik bangat hari ni.
อ๋อ
แล้วห้องน้ำอยู่ไหน
เข้ามาแล้ว
โฮสเทลห้อง
อ๋อ
คือคือราคาเป็นไงนะเบราคาคืนละเท่าไหร่
คืนละที่จริงคือแบบถ้าถ้าถ้าเราจะเอาพับลมอ่ะเจ็ดร้อยปอนด์แต่ว่าเราจะเอาแอร์ไงคือคืนละแปดร้อยปอนด์
ก็คือ แปดร้อยปอนด์
เราก็หารกันก็สองร้อยกว่า
อ๋อแต่จริงๆมันสำหรับสี่คนไงถ้ามาสี่คนก็คือคนละสองร้อยพอดี
อืม สองร้อยพอดีเลย
แต่เรามาสามคนก็ประมาณสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบอืม
คือเราเช่าเป็นห้องไงคือเขาไม่ได้นับเขาเขาไม่ได้นับจำนวนคน
ใช่ใช่ใช่เป็นห้องเลย
เป็นห้องเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ห้องละแปดร้อยอยู่ได้สี่คนก็ตกคนละสองร้อยดิเออใช่แต่เรามาสามคนเนี่ยไม่เป็นไร ก็คือโฮสเทลมันไม่สะดวกเหมือนโรงแรมแต่มันได้ราคาที่ดีกว่า
แล้วก็เหมาะกับคนแบบ backpacker แบบเนี้ย
backpacker เหมือนเราเนี่ยที่แบบว่า
ใช่
หิ้วกระเป๋ามาใบเดียวแล้วก็เที่ยว เนี่ยเตียงเป็นไงบ้างเตียงนุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มเหรอ <laughs> แต่แต่แต่ห้องเราเนี่ย ข้างๆกำลังก่อสร้างอยู่ทุกคน
เออ
เสียงกึ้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 งตลอดเลยแต่แต่เมื่อกี้
เขาบอกว่าเสียงแบบนี้แหละเพราะว่าตอนเช้าคือเขาไม่ทำไงถ้าตอนกลางคืนคือเรานอนได้แบบนี้
อ๋อ
เออ
เสียงเสียงที่ได้ยินกึกกึกกึกเนี่ยช่างกำลังทำเนี่ยเมื่อกี้เขามีการแจ้งด้วยว่า แค่ช่วงนี้เองเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเนี่ยกลางคืนเขาก็ไม่ทำแล้วก็คือตอนกลางคืนไม่ต้องเป็นห่วง
เดี๋ยวเขาจะไปแล้ว อย่าเข้าห้องน้ำวะ โอเค
เดี๋ยวลอง Wi-Fi ก่อนลอง Wi-Fi ก่อน
ไวไฟก่อนไวไฟก่อน
เออเอามามาเออ
เห็นว่า Wi-Fi แรง ถ้า Wi-Fi ที่นี่แรงกว่าโรงแรมที่เราไป
โอ้แต่แต่ว่าแอร์นี่คือแบบเย็นฉ่ำเลย
เออ
แอร์แอร์เย็นจริงนะ
เออเออเย็น
แบบไม่ใช่แอร์เก่าเลยอะแอร์แบบเย็นจริงๆนี่เราเพิ่งเปิดรู้สึกเย็นแล้วอะถ้าเปิดสักพักนึงน่าจะเย็นกว่านี้
อืม
อ่ะให้ยูซุปลอง Wi-Fi ก่อน เราไปพักมาหลายโรงแรมรู้สึกว่าผิดหวังกับเรื่อง Wi-Fi ที่นี่มากเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่จะจะเป็นยังไงโอ้โห หมุนติ้วติ้วติ้วอาจจะเพิ่งเปิดไง
ใช่
อ่ะรออีกสักพักหนึ่ง
Yeah. เฮ้ย เฮ้ย
มันมันมันวัดไม่ได้มึงหมุนอย่างงี้ไม่ได้
ลื่นไหลเลย
Boleh.
ต้องรอก่อนเห็นไหมคลิปไม่มา
Ha. Ha.
อ่ะลองเลื่อนสิ
Ha. Ha.
เร็ว
เร็วเร็ว
Ha.
ลองลองเปิด YouTube ลองลองลองเปิด
ได้ได้อยู่
YouTube ดู
เออช้าว่ะ
YouTube เนี่ย YouTube เนี่ยตัววัดเลยทุกคน
นี่
ก็ก็มีโหลดนิดนึงแต่มันก็โอเคใช้ได้
ได้ได้
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้นะเพราะว่าก่อนหน้าเนี่ยเข้า YouTube ไม่ได้เลยเข้า YouTube มันจะเขียนว่าขาดการเชื่อมต่อแต่อันนี้เข้าได้ถือว่าโอเคนะที่พักเนี่ยคือกลางเมืองจริงๆจะไปไหนมาไหนสะดวก
เออ
สะดวก
สุดยอดทุกคนประทับใจหนึ่งคือราคาไม่แรง ราคาคือละสองร้อยเอง Wi-Fi ก็ดีนะครับอยู่ใจกลางเมืองผมเอาตรงณตอนนี้เนี่ยผมประทับใจเรื่อง Wi-Fi กว่าโรงแรมคืนละ สองพัน อีกทุกคน <laughs> ที่อียิปต์นะฮะทุกคนถ้าเราแบบจะคิดแบบมาอยู่ชายหญิงเนี่ยเราจะต้องมีหลักฐานการแต่งงานอย่างเช่นรูปภาพหรือไม่ก็ใบสมรสอะไรเงี้ยคือลำพังหนุ่มสาวชายหญิงมาสองคนอะไรเงี้ยไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้คือเขาเคร่งเรื่องนี้ฮะทุกคน
เขาแบบเล่นสีมากเลย
เล่นสีนะนี่ออกจากห้องมาเจอเขากำลังก่อสร้าง เข้าใจได้อันนี้เป็นตู้ขายน้ำอะเนี่ย
สีนะ
แต่ไม่มีน้ำอ๋อนี่มีน้ำแต่เขาล็อกอยู่น่าจะต้องไปบอกนี่ห้องน้ำรวมนะฮะทุกคนอันนี้ของผู้ชายใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้เขียนนะ
อ้าว
หรือว่ามันแล้วแต่
แล้วแต่
บอกแล้วมันรวมรวมจริงว่ะ
แล้วแต่ แล้วแต่นั่นแหละ
รวมชายหญิงได้เลยแล้วแต่
อันนี้แต่แล้วทำมา
ไหนอ๋ออันนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ
ใช่ห้องอาบน้ำมัน
ก็จะมีฝักบัวด้วยมีกระจกไว้แบบเช็คความหล่อตอนออกจากห้องน้ำนะแล้วก็อันนี้เป็นห้องอะไรไป
อันนี้ก็
คิดว่า
น่าจะเป็นห้องห้องน้ำห้องน้ำ
ห้องอาบน้ำเหรอ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามีคนอยู่
มีคนอยู่
อืม
อ๋อมีห้องมีสองห้องอาบน้ำแล้วก็สองห้องสุขา
ใช่
น่าจะเป็นรวมแล้วเพราะว่าไม่เห็นมีป้ายว่าชายหรือหญิงอะหรือหญิงอีกฝั่งหนึ่งไม่รู้แต่ว่าไม่เห็นไม่เห็นมีป้าย
ดาดฟ้าเปล่า
ดาดฟ้าไหม
เดี๋ยวลองขึ้นไปข้างบนมาอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน
จะเห็นจะเห็นกลางเมืองนะผม
เดี๋ยวเราขึ้นเราขึ้นชั้นดาดฟ้าทุกคนนะเผื่อตอนกลางคืนเราจะมานั่งชิลได้ไง
เออ
นั่งดูวิวอะไรเงี้ยมีแบบเก้าอี้อย่างเงี้ยเอ้ยโคตรดีนะเฮ้ยดีนะทุกคนมีเป็นแบบชิงช้าไหมเขาเรียก
Lah, ni bilik kita dah ni.
ชิงช้าเลยชิงช้า
เนี่ยข้างล่างนี่คือห้องเรานะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ เออเนี่ยมีอย่างนี้ด้วยทุกคนเฮ้ยดีนะมีอย่างเงี้ย
ดีดีสบายเย็นๆถ้าเย็นๆคือสบายเลยเย็น
เป็นเป็น เออ
Tak seru kalau duduk sini.
เฮ้ยดีทุกคน
เฮ้ย
เขามีเก้าอี้แบบ อารมณ์เหมือนชิงช้าด้วย เนี่ยนั่งแกว่งไปแกว่งมา ถ้ามีบุหรี่สักม้วนดีไหม
ไม่เลย
ไม่ไม่ไม่สูบเลยใช่ไหม ทุกคนจำกันได้ไหมคลิปแรกที่ผมเจอมาเนี่ยมันถือบุหรี่ตลอดเลยในช่วง สองสาม อี พี แรกอะเพราะว่ามันยังติดบุหรี่ไงแต่ว่าหลังจากนั้นอะมันอยู่กับผมมาเดือนนึงอะผมให้มันเลิกทุกวันนี้ไม่เอาได้บุหรี่เอาไหม เฮ้ยเนี่ยมีอันนี้อยู่นะ เอาไหม
ไหนบุหรี่อ่ะ
ถ้าถ้ามีเอาไหม
ไม่เหมือนกัน
เอ้ยนี่น้องเขาเลิกบุหรี่ทุกคนสุดยอดมากนะผมชื่นชมเลยคนเลิกบุหรี่ได้เนี่ย คือผมก็พูดกับน้องนะแรกๆผมห้ามแกใช่ไหมแกก็มีอาการเหมือนกันนะแบบว่าลงแดงแบบว่าตัวสั่นเหงื่อแตกอะไรเงี้ยหงุดหงิดผมอ่ะแต่ผมบอกว่ามึงหงุดหงิดกูมึงก็หงุดหงิดดิมันไม่กล้าไง แต่สุดท้ายมันก็เลิกขาดคือใจมันอยากเลิกด้วยแหละคือไม่ใช่ว่าผมหรอกมันเป็นเพราะมันเองผมก็แค่คุมไง เออ มันเป็นลายินดีด้วย ที่เหลืออยู่ที่มึงนั่นแหละว่ามึงจะเลิกได้นานแค่ไหนกลับไทยไปไม่ได้อยู่กับกูมึงอาจจะแยกกับกูหรือยังไงอยู่กับเพื่อนเพื่อนเก่าๆเพื่อนใหม่ๆ เขาให้บุหรี่มึงอีกหรือเปล่านี่คือ มึงจะปฏิเสธอยู่ที่มึงนั่นแหละ
Tak dah. Tak tahu kita dah lah ni.
อยู่ที่มึงนั่นแหละว่ามึงจะเป็นยังไงกูช่วยได้แค่นี้
ไม่แล้วไม่แล้ว
ขอให้โชคดีที่มึงโทรติด โชคดีที่มึงโทรติด โอเคบรรยากาศดีทุกคนกลางคืนเดี๋ยวก็มานั่งชิลได้นะ โอเคแหละทุกคนโฮสเทลแบบนี้
Be.
ฝั่งนู้นก็มีอีกนะ
Ni dah. Kalau ada tangan tu depan depan bilik kita naik kau ni lah.
อ๋อนี่ก็ตัวละ
Oh.
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็มีเป็น ที่นั่งแบบนี้เหมือนกันแต่เป็นเก้าอี้เฉยๆเรากลับมาที่ห้องนะทุกคนนะบอกเลยว่าจากที่เดินเดินดูมาเนี่ยค่อนข้างประทับใจนะฮะกับโฮสเทลที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อโฮสเทลไว้เผื่อเพื่อนๆมาที่นี่จะได้ตามมานะแล้วก็อย่าลืมนะฮะถ้ามาอียิปต์เนี่ยฝากด้วยแล้วกันนะใครจะเที่ยวแบบสบายใจก็แนะนำไกด์เบคอลิสเลยนะฮะทุกคนเขาเขามีเพจอยู่ก็คือ วี อาร์
Seven Tiga.
We go we go we go เราไปกันนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้นะก็ติดตามได้ติดต่อเขาได้นะฮะเขาเป็นไกด์ที่มีประสบการณ์นะฮะอย่างเช่นการที่เรามาเนี่ยก็คือเขาเคยมาไงเขาก็เลยพาเรามาได้อะไรเงี้ยแบบเขารู้ว่าอะไรคืออะไรยังไงก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับแบคอลิสนะฮะ
ทุกคนครับคือผมเพิ่งรู้ตัวว่าผมลืม iPad ไว้ที่โรงแรมที่อียิปต์ครับทุกคน แล้วแบบเครียดมากเลยทุกคนผมลองเช็คในในในตำแหน่งเนี่ยทุกคนมันขึ้นว่าอยู่ที่โรงแรมที่เราอยู่อีกนะแต่ผมไม่รู้ว่า มันเป็นตำแหน่งปัจจุบันหรือเปล่าหรือมันเป็นตำแหน่งของแบบของเมื่อเช้าอีกกัน ซึ่งตอนนี้มือผมสั่นมาก <laughs> ผม เราเพิ่งรู้ตัวทุกคนมันผ่านไปเกือบวันหนึ่งแล้วอะที่เราเช็คเอาท์ออกมานะ
غرفة. آه، الغرفة اتنين واحد صفر.
เส้นทางที่เราเดินผ่านมาไกลแสนไกล สิ่งนั้นมันคืออะไร เกิดคำถามขึ้นมาในใจ วันนี้ฉันได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่ข้างใน มันคือคำตอบที่ใช่ ฉันเรียกมันว่าความฝันแต่